I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you better.
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมนะพบกันอีกแล้วกับช่องพาเมียเที่ยวครับผม โอเคครับนะฮะหลังจากห่างหายไปนานครับผมมาคลิปนี้ก็มาทำคลิปสักหน่อยนะครับผมนะโอเคนะตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าจูริโอนะนี่จูริโอเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมนะถ้าหลายๆคนติดตามคลิปช่องเราก็จะเห็นคันนี้บ่อยนะครับผมนะเพราะว่าคันนี้ก็ service กับเราตลอดนะครับผมนะ service กับเราตลอดหลายปีแล้วนะฮะให้เราดูแลนะฮะก็ทำไป พอสมควรนะเออรถน้ำท่วมก็รื้อเครื่องผ่าเครื่องอะไรหมดรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็มา service สามสี่ เดือนก็ล้างคาบู ครั้งหนึ่งนะฮะเปลี่ยนหัวเทียนครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะวันนี้ ลูกค้าก็เอามาให้เรา service เหมือนเดิมนะครับผมลูกค้าบอกว่าอาการแบบเหมือนเสียง คอท่อนะฮะเหมือนปะเก็นคอท่อมันมันแลบมันแตกอะไรไม่รู้นะมีเสียงแบบไม่รู้ว่าปะเก็นฝาหรือว่าปะเก็นคอท่อนะครับผมนะแต่ว่าผมฟังมาแล้วนะครับผมนะน่าจะเป็นคอท่อนะฮะแล้วก็ลูกค้าบอกมีอาการสตาร์ทติดยาก ด้วยนะฮะการสตาร์ทติดยากเดินเบาไม่ค่อยอยู่อะไรประมาณนี้ก็สังเกตการแล้วนะครับผมนะน่าจะเป็นไอเสียงประเก็นคอท่อนะที่แตกออกมาแล้วก็พวกสตาร์ทติดยากก็จะเป็นพวกลูกสูบหลวมคาบูสกปรกนะฮะเพราะว่าคันนี้ เปลี่ยนลูกชุดลูกสูบน่าจะเป็นลูกสี่สี่ไปแล้วนะครับผมนะ น่าจะ เป็นปีปีกว่า ปีกว่าแล้วมั้งปีกว่าหรือสองปีนะไม่ไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้นะฮะเพราะว่าลูกค้าใช้คันนี้แบบใช้งานทุกวันนะครับผมใช้แบบเหมือนรถตลาดอ่ะเออ มันน่าจะเกิดอาการสึกหรอหลวมบ้างนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับผมนะ service เลยนะครับผมถ้าลูกหลวมเราก็ จะคว้านใหม่เลย ดีกว่านะฮะเพราะว่ามันเริ่มติดยากแล้วนะฮะไม่มีอะไรมากคันนี้เพราะว่าเรา service ดูแลเป็นประจำอยู่แล้วเรารู้มืออยู่แล้วนะครับผมนะฮะไม่มีใครไม่น่ามีช่างอื่น ทำแล้วนะครับผมน่าจะเป็น ของผมทำคนเดียวคันนี้นะก็เลยแบบรู้ทุกจุดว่าคันนี้เป็นจุดไหนจุดไหนง่ายๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับหลังจากที่รื้อออกมาแล้วนะฮะชุด เสื้อลูกสูบนะ นี่รื้อออกมาแล้วโอ้โห นี่เจ้าของรถนี่ใช้งานของจริง ดู คาบูดำปีเลย <laughs> คือแบบใช้งานของจริงอ่ะเออ เชื่อแล้วครับผม นี่จะให้ดูลูกสูบก่อนนะฮะนี่ฮะลูกสูบดำปี นี่ดำลงมา ครึ่งลูกแล้วนะครับผมแสดงว่าลูกเกิดอาการ หลวมแล้วนะฮะเออหลวมแล้วเพราะว่าสองทีมันลงได้เนี่ยจะให้ดูแหวนระยะห่างของแหวนกับปอกนะฮะเห็นไหม เดี๋ยวนะซูมก่อน เห็นไหมระยะห่าง แหวน โคตรห่าง <laughs> นี่อันนี้เอา ไขควง โอ้โหไขควงยังหลวมอะ คือแบบ ดู โคตรห่าง โคตรห่าง <laughs> ปกตินี่มันควรจะห่างประมาณ ครึ่งมิลหรือมิลหนึ่งนะกำลังพอดีมิลหนึ่งก็ครึ่งมิลมิลครึ่งมิลเนี่ยกำลังกำลังสวย อันนี้เนี่ยน่าจะประมาณโอ้โหเท่าไหร่สิบมิลเท่าไหร่ คือโคตรหลวมแล้วนะฮะ สาเหตุที่สตาร์ทติดยากนี่สาเหตุสตาร์ทติดยากนะครับผมนะฮะถ้าเราทำการล้างคาบูไปมันก็ติดยากเหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าลูกสูบมันหมดสภาพแล้วเดี๋ยวจะวัดดูไซส์ก่อนว่ามันไซส์อะไรที่เรา เปลี่ยนไปนะฮะ สี่สี่ ใช่ไหม สี่สี่มิลเนี่ยคว้านขึ้นมาอีกห้ามิลนะฮะ โอเคเดี๋ยวให้ลุงกึงจัดการคว้านเดี๋ยวมาประกอบไม่มีอะไรยาก ง่ายๆเดี๋ยวก็จะรื้อชุดข้างล้างทำความสะอาดดูเม็ดว่ามันสึกหรือเปล่านะฮะดูเม็ดดูสายพาน โอเคครับผม สวยๆแจ๋ว
Two thousand years later.
โอเคครับตอนนี้ก็เอาเสื้อสูบ ไปคว้านเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ นี่ วัดดูแล้วเป็นลูก สี่สี่ สี่สี่นะครับผมนะเราไปคว้านเป็น สี่สี่จุดห้านะครับผมนะนี่ คว้าน นี่เสื้อ นะฮะเสื้อฝาล้างทำความสะอาดเรียบร้อย นะ เดี๋ยวก็ ประกอบ นะเปิดไฟก่อน นี่เดี๋ยวประกอบนะฮะคันนี้ไม่มีอะไรมากแค่ลูกหลวมสตาร์ทติดยากครับผมนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกก็ใช้ได้นะฮะ ให้ดูระยะห่างแหวนที่คว้านมาแล้วนะครับผมนี่เป็นไง ชิดไหม ก็ประมาณแบบ ศูนย์จุด เท่าไหร่วะนี่ ศูนย์จุดห้า มั้ง น่าจะได้อยู่ครับผมนะ ศูนย์จุดห้า ระยะห่างแหวนนะ เห็นไหมฮะ อันเดิมนี่แบบกว้างเลยนะแบบนิ้วก้อยเข้าได้อะเอออันนี้ควานมาแล้วแน่นๆแน่นอนฟิตเอามาประกอบดู โอเคครับหลังจากที่อ่าประกอบชุดเสื้อเสร็จแล้วนะประกอบชุดเสื้อเสร็จแล้วก็ประกอบท่อเสร็จแล้วนี่ก็มารื้อชุดข้าง service นะครับผมนะฮะนี่ ชุดข้าง service คือคันนี้แบบ ใช้ทุกวันอะ เออใช้แบบตลอดนะฮะก็เลยรื้อมาดูชุดข้างสักหน่อย นี่ ที่เจอก็ อันแรกก็เป็นสายพาน นี่สายพาน แตกแล้วแตกแล้วนะครับผมแตกแล้วก็ ยานแล้วนะครับน่าจะหมดสภาพแล้วนะครับผมเราก็รื้อมาเช็ค พวกเม็ดต่างๆเนี่ยเม็ดสึกแล้วนะฮะนี่ เป็นเหลี่ยมเลย เป็นเหลี่ยมเลยครับผมนะสึกแล้วนะฮะสึกแล้วเดี๋ยวก็จะเปลี่ยน ชุดใหม่ เออ เปลี่ยนชุดใหม่ ชุดชาม อันนี้เป็นชามแต่ง ดี เอช แอล นะฮะ ชามแต่งนะครับผม หน้าชามหน้าดูจากลักษณะการขี่ของ เจ้าของรถแล้วนะฮะ ขี่ไม่ค่อย อ่าสุดเท่าไหร่ ไม่ค่อยสุดชามเท่าไหร่ครับผม เพราะว่า มันขี่ในเมืองนะ มันขี่เต็มที่ก็ห้าสิบหกสิบนะฮะ คันนี้วิ่งได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเลยนะ ที่ทำไปนะฮะ แต่ว่าเจ้าของรถก็ขี่ในเมืองฮะ ยังขี่ในเมืองก็นี่ดูชามปกติ ชามมันต้องแบบชันกว่านี้นะ อันนี้แบบน่าจะสึก น่าจะสึก แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ บูชชามก็ถือว่ามันก็แน่นอยู่นะ ใช้ได้อยู่ครับผม ใช้ไปก่อนนะฮะ ไม่มีปัญหา นี่พวกชุด torque ก็ มาทำความสะอาด เดี๋ยวเปลี่ยนพวกซีล กันจระบีให้ใหม่นะฮะ ชามกดก็นี่นี่ ก็ถือว่าสึกอยู่ <laughs> สึกอยู่ แต่ว่าใช้ได้ ใช้ได้อยู่ ใช้ไปก่อน นี่ก็ลืมมาทำความสะอาดให้หมด ผ้าคลัตช์ก็เหลืออยู่นะครับผม ผ้าคลัตช์ นี่ กระโหลกคลัตช์ ถ้าเป็นรอย เป็นรอยขีดอยู่นะ เป็นรอยขีดอยู่ แต่ว่าไม่มีไม่มีปัญหา ใช้ได้ครับผม ผ้าคลัตช์เหลือ เหลือเยอะ ใช้ได้ สปริง อันนี้เป็นสปริงแต่ง สปริง torque แต่ง เบอร์พัน ชุดข้างก็จะมีเปลี่ยนสายพานกับเม็ด แค่นี้นะ ฝานี้ก็ใช้ได้อยู่ โอเคอยู่ พวก ซีลข้อต่างๆกัน ดีอยู่ครับผม ถือว่ายังไม่ซึมนะฮะ โอเค เช็คดูแล้ว อันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะฮะ save งบ save งบ โอเคครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมจะไล่ เบอร์เบาไป ให้ลูกค้าดีกว่านะครับผม เพราะว่าลูกค้าเขาขี่ในเมือง เน้นต้นนะฮะ ดูจากลักษณะการขี่เน้นต้นนะฮะ เน้นต้นนี่ มาถึงตรงนี้ก็ดูจากลักษณะชามแล้วน่าจะ ไม่เกินหกสิบ เออ ขี่ทุกวันไม่เกินหกสิบเนี่ย แต่จะไล่ เม็ดเบาให้ ไม่มีปัญหาครับผม สบายสบาย โอเคครับ ตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผมนะฮะ จูริโอ นะควานเปลี่ยนลูกแล้วก็ เช็คชุดข้าง เปลี่ยนสายพาน ชุดเม็ดใหม่ล้าง ชุดทอกหลังใหม่ ล้างคาบู โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผมนะฮะ ว่าเครื่อง เงียบหรือเปล่า นิ่งๆ นิ่งๆกิ๊บเลยครับผมอ่า ลูกคว้านใหม่ก็ ลูกมันอาจจะแน่นๆนิดนึงนะฮะ ตอนเช้าๆก็น่าจะต้องได้แบบสตาร์ท สตาร์ทเท้าช่วยก่อนนะฮะ ให้เครื่องมัน วอร์มให้เครื่องมันร้อนๆก่อน มันถึงจะอ่าสตาร์ทมือคล่องนะครับผมนะ เพราะว่าดูจากอาการแล้ว ไดสตาร์ทกำลังจะลาโลกนะครับผมนะ <laughs> ก็ใช้ไปก่อนมันใช้ได้อยู่ครับผมนะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆค่อยมาเปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่นะฮะเพราะว่ามันเก่าแล้ว แต่ว่ามันสตาร์ทได้อยู่ โอเค นิ่งๆ